ต่อมานะครับ หลักในการออกแบบ ภาพหรือโฆษณาที่ดีนะครับ มี 6 ข้อดังนี้นะครับ ข้อแรกนะครับ เส้นนะครับ เส้นนะครับ หรือว่าลายปากกานะครับ หรือว่าเส้นออกแบบเนี่ย มีผลต่อการทำรูปภาพด้วยนะครับ หรือว่าพี่ๆน้องๆหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับ ก็ข้อ2นะครับ ขนาดนะครับสเกลนะครับ ขนาดของ องค์ประกอบในรูปภาพแต่ละอันเนี่ยก็ส่งผล กับการทำรูปภาพเช่นเดียวกันครับ ต่อมานะครับสีครับ สีนะครับก็ส่งผลเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับ ความสมดุลนะครับ หรือว่า balance เนี่ยก็ส่งผลครับ ต่อมานะครับ ความตรงกันข้าม contrast เนี่ย ก็ส่งผลครับ แต่ว่าเดี๋ยวว่าจะค่อยๆดูกันไปนะว่า แต่ละข้อเนี่ยมันส่งผลอะไรยังไงเนาะ แล้วก็กรอบครับ กรอบรูปภาพเนี่ยก็ส่งผลเหมือนกันครับ ทีนี้ครับฟุกในหน้าเนี่ยฟุกอยากจะให้พี่ๆน้องๆหลายๆคนดูว่ามันมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำความเข้าใจกันเนาะก็มีเส้นมีขนาด มีสี มีความสมดุลนะครับ ความตรงกันข้ามแล้วก็กรอบนั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าแต่ละอย่างเนี่ยส่งผลอย่างไรนะครับ ข้อแรกนะครับ เส้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นหนา เส้นปะ เส้นโค้ง เส้นซิกแซกหรือ แต่เป็นภาพนะครับ เป็นอะไรที่สร้างรูปทรงที่มีความหมายทั้งนั้นนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ อันนี้คือ เส้นประเส้นต่างๆเนาะที่เราจะเห็นกันนะครับ ในการออกแบบนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเราจะออกแบบบ้านเนี่ยทำไมเคยสงสัยกันไหมครับว่าวิศวกรเขาถึงต้องใช้เส้นตรง หรือว่าบางทีต้องใช้เส้นปะ นะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้เส้นซิกแซกเส้นแบบโค้งเส้นอะไรเนี่ย มันก็ดูไม่น่าเชื่อถือใช่ไหมครับหรือว่าไม่ดูไม่น่าจะมั่นคงเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เพราะว่าการที่เราจะทำบ้านเนี่ย หรือว่าออกแบบบ้านเนี่ย ความมั่นคงนะครับ คือสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ การออกแบบบ้าน ดังนั้นนะครับ วิศวกรเขาถึงเน้นที่จะใช้เส้นพวกเส้นตรงเส้นปะอะไรพวกนี้นะครับ ที่เป็นเส้นตรงๆนะครับ เพื่อสื่อถึงความมั่นคง แล้วก็มันจะง่ายในการดูนะครับ ว่าองค์ประกอบแต่ละบ้านที่ออกแบบเนี่ยอะไรอยู่ตรงไหนนั่นเองครับ ต่อมานะครับ ขนาดหรือสเกลนะครับ คือจะการจัดอันดับนะครับของความสำคัญนะครับ การใช้ขนาดเล็กหรือใหญ่นะครับ เท่ากับการที่เรากำหนดความสำคัญของสิ่งนั้นครับ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้ผิดนะครับ <coughs> ยกตัวอย่างอันนี้นะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างอันเนี้ย ถ้าเราองค์ประกอบในรูปภาพเนี่ย เราใช้ขนาดเหมือนกันหมดเลยเนี่ย คนดูในสายตาคนดูเนี่ยพี่ๆคิดว่าเขาจะรู้ไหมครับว่าภาพอันไหนเนี่ยที่เราต้องการจะสื่อนะครับ หรือว่าเราต้องการทำให้เขาเห็นรูปภาพอันนั้นนะครับ ใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราทำแบบเนี้ยเราทำรูปภาพแบบ สมมุติว่ามันมีองค์ประกอบต่างๆ เราทำขนาดเหมือนกันหมดเลยเนี่ย จะทำให้คนดูนะครับ ดูไม่ออกนะครับว่า เอ้ย แล้วคนที่เขาทำรูปภาพเขาต้องการสื่อ รูปภาพอันไหนนะครับ ที่มันแบบเป็นรูปภาพหลักให้เราดูอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ ที่ถูกต้องนะครับคือแบบนี้นะครับ ขวามือนะครับ เห็นกันใช่ไหมครับ ขวามือนะครับ เราต้องกำหนดนะครับว่าภาพอันไหนนะครับ จะเป็นภาพใหญ่เนาะ ภาพอันไหนจะเป็นภาพรองนะครับ ก็ต่อมาแบบนี้ครับ คือว่าการออกแบบเนี่ยเราอาจจะเอาอันใหญ่มาอยู่ขวามือก็ได้ แต่ว่า เดี๋ยวจะค่อยๆเรียนรู้ไปเนาะแต่อยากให้ในสไลด์เนี่ย อยากให้รู้ว่าเราต้อง จัดอันดับของรูปภาพนะครับ โดยการนำรูปภาพที่เราต้องการเน้นเนี่ยขึ้นมานะครับ ขึ้นมาให้ใหญ่โดดเด่นนะครับ แล้วก็เวลาคนดูเนี่ยเขาจะรู้ว่ารูปภาพไหนที่เราต้องการสื่อที่มันโดดเด่นเนาะ มันคือจิตวิทยาอย่างหนึ่งของมนุษย์เนาะมนุษย์เราเนี่ยจะดูอะไรที่มันแบบค่อนข้างจะใหญ่กว่านะครับ ยกตัวอย่างเช่นเราไปซื้ออาหารกับซื้อไก่เนาะ แน่นอนครับ คงไม่มีใครที่อยากซื้อชิ้นเล็กๆใช่ไหมครับ สมมุติว่าราคาเท่ากันเลย คงไม่มีใครหยิบชิ้นเล็กมาใช่ไหมครับ เราก็ต้องมองหาสิ่งที่มันใหญ่กว่าก่อนใช่ไหมครับ ดังนั้นนะครับ เราทำรูปภาพก็เหมือนกันครับ ถ้าเราจะทำรูปภาพหรือว่าจะสื่ออะไรให้มันโดดเด่นเนี่ย เราต้องทำให้มันใหญ่กว่านะครับ เพื่อคนดูเขาจะได้รู้ว่าเฮ้ยอ๋อเจ้าของภาพเนี่ย เขาต้องการให้เราเห็นภาพนี้มันโดดเด่นนะอะไรแบบนี้ครับ ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างอันนี้รีเมอร์เนาะ เนี่ยครับฟุกต้องการให้คนเนี่ยที่รับชมวิดีโอเนี่ย เขาเห็นวิดีโอก่อนนะครับ ดังนั้นนะครับจึง ทำให้มันโดดเด่นหรือว่าใหญ่ขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับรองลงมาก็เป็นรูปภาพของพรีเซนเตอร์เนาะแล้วก็เป็นข้อความต่างๆโลโก้แล้วก็มาถึงว่ารับสมัครตัวแทนจำหน่ายทั่วโลกนะครับ อันนี้นะครับคือการออกแบบที่ถูกต้องนะครับ พี่ๆลองคิดสัก5วินะว่าถ้าเกิดพี่ๆดูเนี่ยพี่ๆจะดูตามที่ฟุกบอกหรือเปล่า นะครับต่อมานะครับสีนะครับสีนะครับช่วยสื่อสารในทางจิตวิทยานะครับ คู่สีที่ดีนะครับ ช่วยสร้างอารมณ์และความรู้สึกที่ดีกับงานครับ และดึงดูดความสนใจของผู้พบเห็นได้ครับ ยกตัวอย่าง เราจะคิดง่าย ๆเลย เอาเป็นสินค้ายูวิพัฒน์กันนะครับ เราคิดง่าย ๆเลยว่า ยกตัวอย่างมาอย่างหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่นปุ๋ยเนาะก็พี่น้องหลายๆคนชอบทำเกษตรกรเนาะถ้าเกิดว่า กล่องของปุ๋ยเนี่ยเราออกแบบเป็นสีแดง เกิดอะไรขึ้นครับ มันก็ดูไม่เข้าใช่ไหมครับเพราะว่าปุ๋ยเนี่ย ถ้าเป็นพืชผลไม้เนี่ยมันควรเป็นสีเขียวถูกต้องไหมครับดังนั้นนะครับคนที่ออกแบบผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาถึงทำกล่องเป็นสีเขียวเพื่อให้มันเข้ากับ สินค้านั่นเองครับ คือสีนะครับจะสื่อทางอารมณ์ได้อย่างมากนะครับความสมดุล balance นะครับอะไรก็ตามนะครับที่เสียสมดุลนะครับมักจะถูกมองว่าไม่น่าไว้ใจตั้งแต่แรกงั้นออกแบบนะครับที่ดีเพื่อการขายนั้นจึงต้องสมดุลน่าเชื่อถือนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอันแรกครับซ้ายมือนะครับถ้าพี่ๆมองอยู่เนาะพี่ๆคงรู้สึกว่า มันเป็นอะไรแบบเขาจะเว้นตรงนี้ไว้ทำไมอะไรแบบนี้ถูกต้องไหมครับรู้สึกแบบ แปลกๆตาเนาะรู้สึกแบบตังหงิดตังหงิดในใจเนาะว่าเฮ้ยเขาต้องการสื่ออันไหนกันแน่ นะครับ ส่วนที่ถูกต้องนะครับคือขวามือนะครับ อันนี้ครับคือสิ่งที่ถูกต้องเนาะอย่างที่บอกไปนะครับว่าจะวางตรงไหนไว้ตรงไหนก็ได้นะครับในการออกแบบเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวจะมีบอกครับว่าควรจะวางอย่างไรเนาะแต่จะให้ดูนะครับในสไลด์นี้นะครับว่าความสมดุลนะครับเนี่ย มันต้องทำให้ดูเต็มนะครับคนดูเขาถึงจะรู้ว่าเอ้ย มันรู้สึกแบบเต็มดีรู้สึกแบบมีความน่าเชื่อถือมีความสมดุลอะไรแบบนี้ครับนี่ครับยกตัวอย่างเช่นอันนี้ครับ ความสมดุลเนาะก็คลิปวิดีโอนะครับฟุกต้องการให้คนเห็นก่อนนะครับดังนั้นนะครับฟุกจึงทำคลิปวิดีโอนะครับไว้ทางซ้ายแล้วก็ทำให้มันใหญ่เนาะต่อมานะครับทางขวาเนาะก็เป็นพรีเซนเตอร์นะครับ ก็เป็นตัวหนังสือนะครับ อันนี้ครับเราก็จะรู้ไปแล้วเนาะจากข้างต้นเนาะว่าทำไมถึงออกแบบแบบนี้นะครับ แล้วก็สีเนี่ยสีอย่างที่บอกไปเมื่อกี้สีเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นไอตัวเนี่ย New You Me New Gen เนี่ยผลิตภัณฑ์ก็เป็นสีเขียวแต่ ออกโปรไฟล์นะครับเป็นสีแดงมันก็ไม่ถูกต้องใช่ไหมครับหรือว่าถ้าเราแบบ ออกเป็นสีขาวก็ได้นะครับให้มันรู้สึกว่า ยูมีนิวเจนเนี่ยเขาเป็นกล่องที่เป็นแบบสีเขียวเนาะก็เลยแบบ ออกเพื่อให้มันแบบ คล้ายคลึงกันเนาะคนจะได้ดูแบบง่ายแล้วก็เข้าใจง่ายนะครับ ต่อมานะครับความตรงกันข้าม contrast นะครับ เป็นการสร้างความน่าสนใจนะครับเพราะโดยปกติเรามักจะสะดุดกับอะไรที่มันดูผิดแปลกไปจากปกติอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะด้วยการใช้สีเส้นพื้นผิวต่างๆสามารถเป็น contrast ได้หมดนะครับ Contrast นี่หมายถึงอะไรนะครับ ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ ก็คือ ในการทำการตลาดออนไลน์เนี่ย ด้วยเนื่องจากมันทำฟรีเนาะ คนเขามีโทรศัพท์กันทุกคน มีอินเทอร์เน็ตกันทุกคนนะครับ และเขาก็สามารถทำหรือว่าแต่งรูปภาพได้ทุกคน ดังนั้นเราต้องหาจุดเด่นครับ จุดเด่นเพื่อดึงดูดสายตาของผู้คนนะครับ เช่นเราอาจจะทำสีบางอย่างให้มันเข้มขึ้น นะครับ หรือว่าทำภาพให้มันโดดเด่นนะครับ ภาพที่เราต้องการแบบ นำเสนอเนี่ยทำให้มันโดดเด่นนะครับ เพื่อเป็นการดึงดูดจากสายตาของผู้พบเห็นนะครับ ต่อมานะครับกรอบนะครับ framing นะครับ จะช่วย ให้งานที่เน้นความโดดเด่นน่าสนใจยิ่งขึ้น และช่วยให้ผู้พบเห็นสามารถเข้าใจได้ง่ายว่าส่วนไหนคือส่วนสำคัญนะครับ ยกตัวอย่างเช่นภาพซ้ายนะครับ ถ้าเราเห็นแบบนี้เราจะรู้สึกอย่างไรครับ เราก็เห็นว่าเฮ้ยมันก็เป็นภาพ พระอาทิตย์ตกภาพหนึ่งนะ แล้วมันเป็นยังไงล่ะ ใช่ไหมครับ แต่ว่าขวามือครับ ถ้าเราใส่กรอบลงไปนะครับ คนดูเนี่ยในลักษณะของเชิงจิตวิทยาเนี่ย คนดูก็จะดูว่า เอ้ย ภาพเนี่ย คนที่เขาถ่ายมาเนี่ย เขาต้องการเน้นย้ำให้เราดูในส่วนของพระอาทิตย์ตกนะครับ คือมันจะเป็นในส่วนของความรู้สึกนะครับ เพราะว่า ภาพหนึ่งภาพเนี่ยแทนความรู้สึกได้มากมายเลยนะครับ ต่อมานะครับ การใช้องค์ประกอบวัตถุหรือกราฟิกต่างๆ มาสร้างกรอบจินตนาการนะครับ ของผู้ดูได้เช่นกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอันนี้เลย อันเนี้ยมันไม่มีกรอบใช่ไหมครับ ซ้ายมือ มันก็ดูแบบ ก็ปกตินะ แต่ว่าถ้ามาดูขวามือ ในเชิงของผู้ชมเนี่ย เขาจะดูว่าเฮ้ยคนออกแบบรูปภาพเนี่ย เขาต้องการเน้นย้ำให้เราดูในส่วนของ ข้างในนะครับ มันจะเป็นในเชิงแบบ ด้านอารมณ์นะครับ